แล้วเดินเข้ามาใกล้ๆพี่นุ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ยไม่ต้องเดินเข้าไปครับเราเต้นอยู่นี่พี่นุ้ยพี่นุ้ยเต้นครับแบมเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วทำท่าจะยื่นดอกไม้ให้กับพี่นุ้ยพร้อมกับ พร้อมกับประโยคที่บอกว่า พี่นุ้ยเต้นก่อนพี่นุ้ยเต้นก่อนพร้อมกับประโยคที่จะบอกเขาว่า
Chicken Fry กรอบแน่น หอมกลิ่นควัน แล้วคุณล่ะคิดถึงกันที่เป็นไปยังไง
พี่นุ้ยรับช่อดอกไม้ แล้วตอบกลับไปว่า อ่าแค่นี้ แค่นี้ปรบมือกับพี่นุ้ยดังๆด้วยครับผม
ขอบคุณมาก โอ้
และแน่นอนครับเดี๋ยวก่อนครับแต่พอรับช่อดอกไม้แล้วยังไม่จบนะครับรับช่อดอกไม้แล้วครับอยู่ในพัดอ้อมอ้อมอ้อมก่อนเมื่อกี้นิดนึงครับอ้อมก่อน พี่นุ้ยรู้สึกว่า หิวเหลือเกิน พี่นุ้ยถามแบมกลับไปพี่นุ้ยถามแบมกลับไปว่า
ท้องท้องร้อง
มีอะไรกินไหมครับ
โอ้ มากับพี่ไหมจ๊ะ
แบม แบมพาไปแบมพาไปโอ้ยคอนเซ็ปต์นี้ใช้ได้แล้ว แล้วหลังจากนั้น
พี่จองโต๊ะแต่ว่า ไม่มีใครอยู่กับพี่เลยพี่ เอาจริงพี่ก็หิวเหมือนกันนะจ๊ะ
แต่ก่อนที่แบมจะป้อนเขาก่อนที่แบมจะป้อนเขา แบมก่อนก่อนที่จะป้อนเขาแบม
พี่หิวพี่ขอกิน
อ่ะ สุภาพบุรุษคนนี้รู้สึกหิวก่อนก็เลยคิดว่ากินก่อน เพื่อจะทดสอบว่าเอ้ยโอเคมันอร่อยจริงๆ
มีพิษหรือเปล่า ใช่เหรอ
เพราะฉะนั้นเมื่อพิสูจน์แล้วว่าอร่อย แบมก็เลยตัดสินใจหยิบอีกหนึ่งชิ้น อีกหนึ่งชิ้น อีกหนึ่งชิ้นก็แบบ แบบแบบอีกหนึ่งชิ้น แบบนี้มันซีนโรแมนติก อีกหนึ่งชิ้น หลังจากนั้นที่แบบพิสูจน์ความอร่อยแล้วแบมก็เลยบอกเขาว่ามันอร่อยยังไงครับ แบบ แบบบอกพี่นุ้ยไหมครับว่ามันอร่อยยังไงโอ้
อร่อยเหมือนความรักของพี่ครับ
แล้ว
น้องหิวไหมจ๊ะ
เดี๋ยวน้องหิวไหมจ๊ะพี่นุ้ยตอบว่า หิวค่ะ
น้องก็จะ ปุ๊บ เข้าไป
อ้าว อ้าวอ้าว
ไอ้กินได้ครับ
อ้าวอ้าว
อ่า
เออเป็นยังไงบ้างครับรสชาติที่แบบป้อนให้ไปกับพี่ไหมจ๊ะ ไปด้วยเอาตบมือดังๆครับผมขอบคุณมากพี่นุ้ยขอบคุณมากครับน่ารักมากน่ารักมาก โอเค
โอ้ทำไมมันอายอย่างนี้ก็ไม่รู้